สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่เว็บ LSM 99 นะฮะ พามาปั่นสล็อตในค่าย Space Gaming ครับ ตัวนี้ฮะ เฉพาะเพลงก็เร้าใจแล้วครับ นี่อันนี้เป็นตารางการจ่ายนะ รายการจ่ายมี 9 แบบนะครับ นี่ฮะ Highway Fortune อะไรทางด่วนโชคดีประมาณแปลเป็นไทยน่าจะเป็นแบบนี้ นี่ครับเข้าวายแล้วเป็นรถ10ล้อ นี่ครับ มาในเงินทุน 500 นะ bet รอบละ27 บาทครับ ปั่น 50 รอบนะครับมาดูกันดีกว่าว่าเวลาแตกเป็นยังไงบ้าง รายการจ่ายของตัวนี้เป็นไงบ้าง น่าเล่นหรือเปล่านะฮะ เนี่ยเข้ามา2ทียังไม่ทันไรเลยบวกไป100กว่าแล้วครับ ขนาดยังไม่เข้า scatter นะเนี่ยเข้ามาอีกแล้วครับ600แล้ว แล้วก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ เป็น LSM 99 นะฮะ เอเย่นสายตรงของเว็บ LSM 99 ครับ นี่ฮะ ก็ทิ้งไลน์แอดในการสมัครไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะฮะ อุ้ย เข้าอะไรเนี่ย Big Win นี่ฮะ ได้โชคมา นี่ครับ บวกมาเท่าไหร่เนี่ย จาก500เป็นพันกว่า เท่าไหร่ โอ้โห พันนึงยังไม่หยุด super win โอ้โห บวกมาแล้วนะฮะ กำไรเกือบ 2,000 นะฮะ โอ้โห เล่นกันง่ายๆ ได้ง่ายๆ อย่างนี้เลยนะฮะ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะ ขออนุญาตไปใช้ตังค์ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม
Oh, baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Come on, come on with me, baby.